ตรงนี้ไอ้ลุง
เดี๋ยวก่อนขอรับคุณพิษ คุณพิษจะไม่รอคุณพระท่านหรือขอรับ
ถ้ารอนานอ่ะผมกลัวว่าลมมันอาจจะหยุดหรือเมฆอาจจะบังพระอาทิตย์ก็ได้ลุง ผมไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ
กระผมดีใจนะขอรับที่ได้รับใช้คุณพิษ
ขอบคุณมากนะลุง ผมต้องขอโทษด้วย ที่แกล้งเรียกลุงว่าลุงมาตลอดอะ จริงๆแล้วลุงยังหนุ่มมากนะ ให้เรียกพี่ก็ยังได้ พี่ชด
คุณพิษแล้วก็แกล้งชมกระผมทำไม
ผมฝากกราบลาคุณปู่คุณย่าด้วยนะ บอกพวกท่านว่า ผมจะรีบไปตามคุณทวดกลับมาให้ได้
แล้วคุณวันล่ะขอรับ
คุณวันทำไมเหรอลุง
คุณพีทจะไม่ฝากให้กระผมไปบอกอะไรคุณวันหน่อยเลยหรือขอรับ
นั่นสิคะ ใจคอคุณจะจากไป โดยไม่ลาฉันจริงๆหรือคะ คุณจะไปจริงๆเหรอคะ
ผมต้องไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของผม ผมฝากดูแลตระกูลธนาพิทักษ์ของผมด้วยนะ คุณทวด คุณปู่ คุณย่า ผมรักพวกท่านทุกคน
คุณพีท
มันทำอะไรของมันวะเนี่ย ผมไปแล้วนะ คุณทวดวัน